เราจะไปทอดกันเลย ไปเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องสนุกกับอั่งเปากันอีกแล้ว ยี่ และวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำเมนู ที่มีชื่อว่าโรตีนั่นเองนะครับ นี่โรตีนี่ผมสั่งซื้อมานะครับ เป็นโรตีสำเร็จรูป และโรตีที่ผมว่าแปลกแปลกมากนะครับ นั่นก็คือโรตีแบบโรตีชีสนะครับ อันนี้จะไม่ใช่โรตีแบบว่าราดชีสข้างบนนะครับ แต่อันนี้จะเป็นโรตีที่เขาจะเอาโรตีสองแผ่นมาประกบกันแล้วข้างในตรงกลางจะเป็นชีส โอ้ น่ากินสุดๆเลยครับ วัตถุดิบก็จะมีเนยครับ และท็อปปิ้งก็จะเป็นน้ำตาล ไมโล กล้วยหอม แล้วก็นมข้นหวานกับช็อกโกแลตครับ พออุปกรณ์พร้อมแล้ว เราก็จะไปเริ่มทอดกันเลยครับ ไปกันเลย มาครับ เรามาเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรก ผมจะจุดไฟครับ ขั้นตอนแรก เราก็จะใส่เนยลงไปครับ นี่ ใส่ลงไปอย่างนี้เลย แล้วก็เกลี่ยให้มันทั่วๆนะครับ นี่ เอาให้ทั่วๆเลยนะครับทุกคน นี่ที่เราใส่เนยลงไปเพื่อความหอมนะครับ นี่พอได้แล้วเราก็จะใส่โรตีลงไป นี่ครับ หลังจากใส่เนยแล้วเราก็จะมาจี่ไฟกันนะครับ แล้วเราก็ต้องเช็คดูเรื่อยๆนะครับ ต้องพลิกเพื่อเช็คดูเรื่อยๆว่าได้ที่หรือยังนะครับทุกคน นี่ ถ้าใส่เนยไม่พอก็ใส่เพิ่มได้นะครับ เพื่อความหอมและความอร่อยนะครับทุกคน นี่ยังไม่ได้นะครับทุกคน เราก็ต้องรอไปเรื่อยๆนะครับ บอกได้เลยว่ากลิ่นหอมมาก แล้วถ้าสังเกตดีๆนะครับ ทุกคนดูมันจะเหมือนมีความพองปุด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 ขึ้นมานะครับ นี่มันมีความพองขึ้นมา น่ากินสุดๆเลยครับ อั่งเปานี่หิวแล้วนะครับทุกคน นี่ครับ เช็คดู ยังไม่ได้เราก็จะต้องรอไปก่อนนะครับ เราต้องมีความใจเย็น แล้วก็อันนี้จะต้องทำให้เป็นสีเหลืองทองเลย เวลาเสร็จแล้วมันจะเป็นสีเหลืองทองสามารถสังเกตได้นะครับ กลิ่นหอมน่ากินมากเลยนะครับ โอเค พอ ด้านนี้ได้ที่แล้วเราก็จะพลิกกลับมาเพื่อทำอีกด้านหนึ่งครับ นี่ สีทองอร่ามสวยงามนะครับทุกคน ว้าว เดี๋ยวตัดไปดูตอนที่เรากำลังทำชีสกันเลยครับ โอเค และอันนี้ก็คือจะเป็นชีสนะครับ แต่ชีสจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ เพื่อให้มันยืดและหอมอร่อยและแป้งด้านในจะสุกนะครับ ต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับ อันนี้มันต้องมีความไหม้นิดหน่อยนะครับ ไม่งั้นชีสมันจะไม่ยืดนะครับ นี่ โอเค เราทำเสร็จแล้วนะครับ และผมก็จะมาทำแต่งหน้า ของนี่กันนะครับ เราจะมา เริ่มกันด้วยชีสก่อนเลย ชีสผมจะราดแค่นมข้นหวานนะครับ ราดลงมาแบบนี้เลย ชีสเสร็จแล้วครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะทำกล้วยหอมกัน กล้วยหอมเราจะทำเป็น ใส่ช็อกโกแลตนะครับ เราจะ ใส่ช็อกโกแลตลงไป นี่กล้วยหอมนี่เราหั่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็จะ ใส่กล้วยหอมลงไปนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับทุกคน โอเค ชิ้นต่อไปนี่ตกแต่ง เสร็จแล้วครับ น่ากินมาก แล้วอันนี้ผมก็จะทำเป็นนมน้ำตาลกับนมไมโลนะครับ อันนี้ถุงมาก แล้วเราก็จะใส่ น้ำตาลลงไป น้ำตาลลงไป โอเค น้ำตาลเสร็จแล้ว อันต่อไปก็จะเป็น นมไมโล ไมโลนี่ น่ากินมากเลยครับทุกคน โอเค เสร็จทุกหน้าแล้วนะครับ ว้าว น่ากินมากครับ และเราก็จะมาชิมกันครับ โอเค นี้เราก็จะมาชิมชีสกันนะครับทุกคน นี่ ว้าว น่ากินมากครับทุกคน ครับทุกคนนี่ ฟินมากเลยครับทุกคน ยิ่งกินกับนมยิ่งอร่อย รสชาติมันก็จะมีความแบบเค็มๆหวานๆตัดกันดีมากครับ โอเคเราก็จะมากินกล้วยกันครับ นี่เรากินกล้วยก่อน อร่อย มาเรามาชิมกันครับ นี่ เราก็จะตัด มาอย่างนี้ครับ นี่แล้วก็กล้วยหนึ่งชิ้นกินพร้อมกัน แล้วก็กล้วยตาม ฟินมากเลยครับทุกคน เรามาลองนมน้ำตาลกันครับนี่ original เลย ว้าว อร่อยมากเลยครับ เหมือนได้กินที่ร้านเลย แล้วก็มา นี่ครับ นมไมโล อร่อยอยากกินอีกเลยครับ ทั้งสี่นะผมว่าผมชอบอันนี้ที่สุดนะครับเนี่ย ชอบมากที่สุดเลยครับ และเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อั่งเปาด้วยนะครับ